ฝ้าย อย่าบอกนะว่าเธอใส่ร้ายฉันน่ะ ตอนนั่งกับเจ้านายเนี่ยเธอต้องใส่ร้ายฉันแน่ๆเลยฉันถึงโดนไล่ออกอะทำไมเธอเป็นคนเลวแบบนี้อะทำกับฉันได้ยังไงอะฝ้าย
ฉันไม่ได้พูดอะไรเลยนะ
อย่ามาตอแหลนะเห็นใสๆแบบนี้ลับหลังก็แอบแทงข้างหลังฉันใช่ไหม คนนี้ดูจนจังเลยไม่น่าจะได้ติปแน่เลยเรา ฝ้ายจ๋า รับลูกค้าให้หน่อยจ้ะพอดีติดคุยธุระอยู่อะ
อืมได้จ้ะ สวัสดีค่ะคุณลูกค้าเชิญนั่งทางด้านนี้ก่อนนะคะ
ครับ ครับ
รับอะไรดีคะ
เอาเส้นเล็กต้มยำหนึ่งครับแล้วก็ส้มตำ โค้กอีกหนึ่ง
คนนี้ดูรวยจัง
ได้ค่ะรอสักครู่นะคะ
น่าจะได้ติปเยอะแน่เลยเรา
รับอะไรดีคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวฉันจัดการเองจ้ะ
จ้ะ
นี่ค่ะเมนูแนะนำของร้านก็มียำหมูยอนะคะส้มตำก็อร่อยนะคะ
เอาไก่ย่างที่หนึ่ง
ค่ะ
แล้วก็ตำไทยที่หนึ่งแล้วก็ลาบน้ำตกอย่างละที่
ค่ะ ได้ค่ะสักครู่นะคะ
เก็บตังค์ด้วยจ้า
ได้ค่ะ
เดี๋ยวฉันไปเอง อ่าของเฮียทั้งหมดสองร้อยห้าสิบบาทค่ะ
อ๋อ สองสาม สามร้อย
รับมาสามร้อยนะคะ
จ้า
สักครู่นะคะ
เร็วได้ยังอ้วนรีบ
ยี่สิบบาทค่ะ แป๊บหนึ่งนะคะ
เร็ว
อีกยี่สิบค่ะ สักครู่นะคะ
ๆแค่ยี่สิบสี่สิบก็พอแล้วไม่เอาแล้วไปแล้ว
ขอบคุณค่ะ แต่งตัวก็ดูดี ขี้งกชิบหาย สิบบาทก็ยังดีวะ กำขี้ดีกว่ากำตด
เก็บตังค์ด้วยครับ
ได้ค่ะ ของพี่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะ
สองร้อยครับ
แป๊บหนึ่งนะคะ
ครับ
นี่ตังทอนค่ะ
ไม่เป็นไรครับ อาหารก็อร่อยบริการก็ดี ถือว่าเป็นทิปแล้วกันนะ
ขอบคุณมากค่ะ
ครับ ไว้มาอุดหนุนใหม่
เออ นี่แป๊ก พี่คนเมื่อกี้อ่ะเขาให้ติปต้องห้าสิบบาทเนี่ย เดี๋ยวเราแบ่งกันนะ
จะดีเหรอฝ้าย
ดีสิ ตามกฎของที่นี่อ่ะ เป็นติปรวมเราก็ต้องแบ่งกันอยู่แล้ว
เดี๋ยวฉันให้ยี่สิบห้าบาทนะ
จ้ะ
แต่ดีจังเนาะพี่คนนี้แต่งตัวก็ดูจนจนให้ติปตั้งห้าสิบเลยอ่ะ ต่างจากเฮียโต๊ะนั้นอ่ะแต่งตัวดูรวยรวยไม่ให้ติปสักบาท
แป๊ก อย่าว่าลูกค้าแบบนั้นสิ
แต่จริงอ่ะขี้งกชิบหายเลย
เอานะไป เจ้านายเรียกพวกหนูสองคนมามีธุระอะไรหรือเปล่าคะ
ที่ฉันเรียกเธอสองคนมาเนี่ยฉันมีเรื่องจะแจ้ง ตอนนี้ทางร้านของเราเนี่ยขาดทุนหนักมาก ฉันจึงจะขอแจ้งเธอสองคนว่าคงต้องให้เธอคนใดคนหนึ่งเนี่ย ลาออก
ฮะ
แต่ก่อนที่ฉันจะตัดสินใจว่าจะให้ใครออกเนี่ย ฉันขอสัมภาษณ์พวกเธอ เป็นการส่วนตัว แป๊ก เธอออกไปรอข้างนอกก่อน
ค่ะ
ฝ้าย เธอคิดยังไงบ้างกับแป๊ก
แป๊กน่ะเหรอคะ เขาเป็นคนดีนะคะ เขาชอบชวนหนูคุยอยู่บ่อยๆทำให้หนูไม่ต้องเหงาเลยค่ะ ถ้าเกิดหนูไม่มีเขาอะหนูคงเหงาแย่เลยค่ะ เออ เจ้านายคะ หนูว่าหนูควรจะออกเองค่ะ เพราะว่าตอนเนี้ยแป๊กเขาเดือดร้อนเงินมาก ถ้าเกิดเขาต้องออกไปตอนนี้ หนูว่าเขาต้องลำบากแน่ๆเลยค่ะ
อืม พรุ่งนี้เนี่ย เธอมาดูซองที่อยู่บนโต๊ะนี้ที่จ่าหน้าชื่อเธอ เธอก็จะรู้เองว่าใครที่จะเป็นคนออก เธอกลับไปได้แล้วเดี๋ยวเรียกแป๊กเข้ามาด้วย
ได้ค่ะ
เชิญ
เจ้านายคะ จะไล่หนูออกไม่ได้นะคะ คือหนูอ่ะมาทำงานตั้งแต่เช้าทุกวันเลย แล้วก็กลับสายกลับหลังเพื่อนตลอดเลยนะคะ หนูทำงานดีมาก
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นนะ ตอนนี้ฉันยังไม่ได้ไล่เธอออก ตอนนี้ฉันอยากรู้ว่าเธอคิดยังไงกับฝ้ายลองพูดให้ฉันฟังหน่อย
จะดีเหรอคะ
พูดมาเถอะ
ฝ้ายอะค่ะวันๆอะมัวแต่เล่นโทรศัพท์ไม่ค่อยทำงานเลยลูกค้ามาก็ให้หนูไปรับตลอดเลยบางครั้งหนูต้องกลับยันร้านปิดอะฝ้ายกลับก่อนตลอดเอะอะก็อู้เอะอะก็ไม่ทำงานเลยค่ะแล้วแถมอีกอย่างหนึ่งบางทีชอบตวาดลูกค้าพูดจาไม่ดีด้วยหนูเตือนหลายรอบมากฝ้ายก็ไม่ยอมปรับปรับปรุงเลยอะค่ะหนูนี่ไม่รู้จะเตือนยังไงแล้วบางทีก็แบบแอบยักยอกทิปด้วยอะไม่ค่อยแบ่งหนูแอบเอาไว้คนเดียวแต่หนูไม่พูดหรอกค่ะเพราะว่า เออเห็นเป็นเพื่อนนะคะหนูก็ทำตามหน้าที่ของหนูไปฝ้ายไม่ทำหนูก็ทำแทนตลอดค่ะ
โอเคฉันเข้าใจแล้ว
ค่ะไม่ไล่หนูออกใช่ไหมคะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยเธอมาดูซองจดหมายที่อยู่ตรงเนี้ยที่จ่าหน้าชื่อเธอนะ เธอก็จะรู้เองว่าใครที่โดนไล่ออก
ค่ะ
ตอนนี้เธอกลับไปได้ละ
แล้วไม่ไล่หนูออกนะคะแม่หนูก็แก่มากหนูต้องทำงานเลี้ยงครอบครัวด้วยแล้วก็ต้องส่งเสียเงินเลี้ยงให้ที่บ้านด้วย
พอแล้วพอแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็รู้กลับไปได้ละ
ค่ะ มันไม่โดนไล่ออก ฮะ ฉันโดนไล่ออก ต้องมีอะไรผิดพลาดแน่ๆเลยอ่ะ ฝ้าย อย่าบอกนะว่าเธอใส่ร้ายฉันน่ะ ตอนนั่งกับเจ้านายเนี่ยเธอต้องใส่ร้ายฉันแน่ๆเลยฉันถึงโดนไล่ออกอ่ะทำไมเธอเป็นคนเลวแบบนี้อ่ะทำกับฉันได้ยังไงอ่ะฝ้าย
ฉันไม่ได้พูดอะไรเลยนะ
อย่ามาตอแหลนะเห็นใสๆแบบนี้ลับหลังก็แอบแทงข้างหลังฉันใช่ไหมทำไมเธอทำแบบนี้อ่ะฝ้ายฉันไม่ทำอะไรให้เธออ่ะทำไมเธอทำแบบนี้
หยุดได้แล้ว
มันมีอะไรเข้าใจผิดหรือเปล่าคะพอดีสลับซองกันหรือเปล่าทำไมหนูโดนไล่ออกอะคะ
หยุดพูดได้แล้วแป๊ก ทำไมต้องต่อว่าฝ้ายแบบนั้นด้วย
นี่ฝ้ายไปเป่าหูอะไรหรือเปล่าคะ
ไม่ได้เป่าหูอะไรทั้งนั้นแหละ ฉันจะบอกเธอให้นะ ว่าฝ้ายเนี่ย ไม่ได้พูดถึงเธอในทางที่ไม่ดีเลย มีแต่เรื่องดีๆทั้งนั้น มีแต่เธอเนี่ยแหละ ที่พูดแต่เรื่องร้ายๆ
ก็ หนูพูดความจริงอะแล้วทำไมหนูต้องโดนไล่ออกด้วยอะ
เธอยังไม่สำนึกอีกนะ สันดานแบบเธอเนี่ย คงแก้ไม่หายแล้วแหละออกไปจากร้านฉันเดี๋ยวนี้ ออกไป
ฝ้ายเธอใช่ไหม
ยังอีกบอกให้ออกไปไง
ก็ได้วะไม่ได้อยากอยู่นักหรอกร้านเนี้ยขี้งกก็ขี้งกเงินเดือนก็ให้น้อยทิปก็ไม่ให้แถมเจ้านายก็งี่เง่าอย่างงี้ไปทำร้านอื่นก็ได้วะอยู่ไปเลย เฮ้ย
ต่อไปก็ตั้งใจทำงานนะฝ้าย
ค่ะ
ไปไปทำงานได้แล้ว